สวัสดีค่ะ วันนี้โซจะมาสอนวิธีการเปิดบัญชีของ TikTok นะคะสำหรับใครที่สำหรับใครที่ยังไม่มี Account นะคะ สามารถเปิดตามนี้ได้เลยนะคะ ใครยังไม่มีแอปนะคะ ไปดาวน์โหลดแอปมาก่อนเลยนะคะ แอป TikTok นะ อันนี้สำหรับคนที่เปิดบัญชีมาบ้างแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่เปิดนะคะ จะต้องไปเพิ่มบัญชีนะคะ ก็กดเพิ่มบัญชีไปเลย การเพิ่มบัญชีเนี่ยจะใช้เมลเบอร์โทรศัพท์ หรือว่าล็อกอินผ่าน Facebook เลยก็ได้ แต่ว่าแนะนำให้ใช้โทรศัพท์หรืออีเมลนะคะ จะดีกว่า พอกดเข้ามานะคะ ก็ใส่วันเกิดตัวเองได้เลยเนาะ แล้วก็กดถัดไปนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่เบอร์โทรศัพท์หรือว่าเลื่อนทางขวานะคะ เพื่อมาใส่อีเมลของตัวเองได้เลยนะ ใส่อีเมลเสร็จแล้วก็กดถัดไปค่ะ พอมาถึงขั้นตอนนี้นะคะ ก็ให้เลื่อนตามรูปเลยเนาะ เพราะว่าเขาจะตรวจสอบว่าเป็นคนจริง ๆ หรือหุ่นยนต์นะคะ เสร็จแล้วก็มาใส่รหัสผ่านของตัวเองได้เลย การใส่รหัสผ่านเนี่ยจะต้องใส่ตัวอักษรภาษาอังกฤษ แล้วก็ตัวเลข แล้วก็สัญลักษณ์อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ จะใส่เป็นจุดหรือว่าสัญลักษณ์อะไรก็ได้นะคะ ลงไปในรหัสผ่านของเรา ถ้าใส่ครบแล้วมันจะขึ้นแถบสีเขียวๆเป็นเครื่องหมายถูกต้องแบบนี้นะคะ แล้วก็กดถัดไปได้เลย ตรงนี้ก็เป็นชื่อ Account ของเรานะคะ ตั้งเป็นชื่อตัวเองก็ได้ หรือว่าเป็นชื่อที่เราตั้งมาแต่แรกเลยก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย พอสมัครเสร็จหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือสมัครเสร็จแล้ว แต่ว่าจะมาเพิ่มเติมอีกนิดนึงไปที่จุดสามจุดนะคะ ข้างบนขวามือ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาตรงปุ่มจัดการบัญชีด้านบนสุดนะคะ เราจะมาเปลี่ยนบัญชีของเราที่เป็นบัญชีธรรมดาเนี่ยให้เป็นบัญชีโปรนะคะ นี่เลื่อนลงมานะคะ สลับไปเป็นบัญชีโปรค่ะ ใครยังไม่ได้ยืนยันอีเมลไปยืนยันด้วยนะคะ ตรงนี้ให้เราเลือกผู้สร้างนะคะ ไม่ต้องเลือกธุรกิจ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ของเราค่ะ เป็นร้านอะไรก็เลือกตามนั้นเลยนะคะ แฟชั่นความงามที่ปรึกษาการศึกษาอะไรเลือกได้เลยค่ะ แล้วก็กดถัดไปนะคะ แล้วก็มากดเลือกเพศได้เลยค่ะ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ การเป็นบัญชีโปรเนี่ยจะสามารถวิเคราะห์หลังบ้านของช่องตัวเองได้ค่ะ ใครสงสัยอะไรสอบถามมาส่วนตัวนะคะ